โอ้ย บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไป โอ้ เห็ดยูคา เอฟซีนะ โอ้ ยูคา ทำไมแม่ขมเนี่ย มีสูตรหรือเปล่า ฮะ
ย่างกระบอกขม
เห็ดตามะ
ฮะ
เห็ดจังได๋
เฮ็ดจังได๋ ต้ม
ต้มจะน้ำ
สอง
สองน้ำหนึ่ง
เออ
ไป เอฟซี เดี๋ยวเราไม่ได้มาดูเห็ดนะครับผม เรามาดูผึ้ง มีสาย
กว่าหนึ่งกว่า
โอ้โห ไอ้ดำ ไป หยิบเอารังผึ้งนะพี่ ผึ้งป่า ใหญ่บ่ เปิ้งอะ
โอ้ย จังกระเตกเลยล่ะ
อยู่ติดดินเลยบ่
เออ
โอ้ แม่เว้ย เอามาหว่าน มันหวาน มันหวานหอมพร้อมเดี๋ยวนี้
นักไปอีกเจ้าหา
บ่ เอาพุ่น ป่าพุ่น
ไหนนะพวก
นะผมเดี๋ยวไปดูรังผึ้ง เอฟซีนะ บอกว่าติดดินนะ เอฟซี ทุกวันนี้ผมเป็นเซียนเอารังผึ้งแล้ว แต่ก็กลัวเหมือนกัน เอฟซีนะ <laughs> ว่าจะติดดินไม่สูง เอฟซี ไม่สูง เออ ตั้งแต่นั้นเหรอ ฮะ
โอเค เอามือเอาแต่กันเนาะ แต่เราเป็ก
ดำ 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 น่ะ
โอ้ ต้องไปอีก
โอ้ย บ่ได้ใส่กระบุดแม่เว้ย
ฮะ แต่เราเป็นหมูโจ๊ก
เอา ก็นึกว่าบ่ได้อยู่เลิกปานนี้เนาะ
มุดนะนะ
เอฟซีนะ ไป เอฟซี เข้าดูรังผึ้งนะครับผม ไป เสียวๆ โอ้ เห็ดละโงก ไม่มี อ๋อ อยู่ ไปก่อน เดี๋ยวเอารังผึ้งมิม เอฟซีนะ แต่ว่าเดือน 6 นี้ผมชิมแล้วมันจะมีรสชาติหวานหอม เอฟซีนะ ถ้าเป็นเดือน 5 นี้มันจะหวาน แต่ว่าไม่หอม ตามที่ผมสังเกตดูนะ น้ำผึ้งเดือน 6 เห็นบ่ อยู่ค่ะ โอ้โห มาละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อ่ะ มา
นี่ จำก็ได้
มา โอ้ โอ้ เอฟซี ใหญ่มากเลย โอ้ สองรังมั้งนี่ สองรังบ่ นะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยว
เออ ไปดูเด้อ
เออ ไป เออ ไป สีเดี๋ยวผม อย่ายึง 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 โอ้ ใหญ่เบิ่ม เอฟซีนะ โอ้ ติดดิน เอฟซี โอ้โห นะครับผม เดี๋ยว ต้องใช้ตัวช่วยพี่ จุดไฟก่อน ใหญ่มากครับผม ใหญ่มาก โอ้โห โห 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 อย่างนี้มันก็กล้าเอาป่ะผมนี่ ฮะ ไม่กล้า ไม่ใช่ผมเนาะ เสะ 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 มาเปียกเถอะ FC อยู่ติดดินนะ FC นะ รังผึ้งอยู่ติดดินเลย อ้าว ไม่ติด ใบไม้เปียก FC เอ้ย จบเลย เรา โอ้ ตกใจไฟตัวเอง มา นี่ รู้เรื่อง อย่าอิงเยิง อย่าอิงเยิง ตายแล้ว ไม่ติดอีก นี่ สิ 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 มันตกใจสิ มันตกใจแล้ว มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ไฟก็ไม่ติดแล้ว โอ้ ไฟ โอ้ น้ำหวานใหญ่มาก FC หัวน้ำหวานใหญ่มากเลย มันเลย โอ้ย ไปแล้ว ติดเถอะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวจับเอาเลยนี่ ถึงมากไอ้จับเอาเลย จับโชว์เลย เออ เออ อย่ายิง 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 ติดไม่ติดฮะ โอ้ น้ำหวานที่หัว สุดยอดนะครับผม ใหญ่มาก ไป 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 โอ้โห FC มาน้ำลูกมา <laughs> กว่าจะได้ทีนี้ เอ้ย เสียงกระหึ่มนี่คือ เอาดิ ดิ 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 โอ้โห ไป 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 ขอน้ำหวานหน่อยเร็ว ไป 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 อื้อหือ ไป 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 อย่ายึง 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 โอ้โห เอฟซีดู เอา โอเค โอเค เอ้ย โอ้ย ไป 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 อย่า อย่า ขอกินน้ำหวานหน่อย ไป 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 ทางใครทางมัน ไป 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 โอ้ย ไข่ ไป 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 โอ้โห โโห โอ้ สิ เนี่ย โอ้ไข่จะหมดเลยสิ น้ำบานก็หมดแล้วนะ นี่ สุดยอด แม่มันเยอะเฉยๆ FC นะ เบาแหวงเลย เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ FC นี่ครับผม จะมีน้ำหวานหรือเปล่าไม่รู้ FC นะ นี่ เบาแหวงเลย
ใคร
เอามาเอาจานเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีต้องดูตรงนี้แหละ คำสองคำก่อน FC นะ
มาเป็นไปอยู่ว่ากินกันกี่
เออ
เอาสวัสดีค่ะ
เออดีเออไปเสือไปเสือไป
สวัสดีค่ะ
เออไปเสือไปเสือ
มาทันเห็น
ไม่มีใครก็มี FC โอ้เบา เบาแหวงเลย
โอ้
โอ้น่าเออ
เดี๋ยวมันคือเด็กอ๋อฮะ
เออ พลาดอย่างหนัก FC
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจะสจิดอกเพีย ตะตะร่างนะ ก็อย่ารุก เอออย่าหันกี่เด้อ
นี่ไม่มีใครมีแต่รังกินรังนี่แหละ
อันแรงอยู่เนาะ
อร่อยเบอร์
น้ำไหม
หน้ามันกินละ
โอ้
ฮะดอกกี่ละกี่แบะจ้าบาทกี่แบะดอกตะกี้เก่งกว่าอี
เออ ค่อยกินมันเลย อือหือ อือหือ
เนี่ยมิมอยู่ได้นะ
ไม่มีอะไรเรียงละ
รังเนาะ
กินรังมันน่ะ
เป็นรังเนาะ เป็นรังมัน ประจำน้ำไหม
บอกกัน
จะไม่เสอะอำสะใจกับ โทรศัพท์กิน
นี่ผมนี่
อยากจะกาบาทดอกองกว่านะกากี
แล้ว โอเคครับ
โอเคครับผม
อืม
กันโรอะไรลองกันโรมิมเพิ่ง
ไหนไหนกัน
โอ้
เลย FC
ตุ้ย
นี่รังมันไม่มีใครไปช่างกินได้นี่
จำนี่ก็ได้
เดี๋ยว นี่ อืม อืม
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละตะเบะฮะ
มา
กี้กี้
โอ้รังไม่มีใครที่กินได้อยู่ โอ้โหดี
ดูใช้ประโยชน์ได้แล้วนี่นะ
ดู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 
ไอ้องค์กว่านี่
ไม่คมนี่นี่
ไม่ก็อิดนะ
วับวับเนี่ยฮะ
เจียจะเลยอดะเลยกาเกียไปเจียเจียขนาดเด้อ
อืม
กีชันลา
โอ้หมดแล้วนี่
โอเคผม FC
โอ้ยน้ำเลยให้
อ๋อสวัสดีครับมาสุดท้ายมาสุดท้าย
ว่าไหน
เดี๋ยวพัวรอ
อ๋อ กันอย่างงี้เลย
โอ้ ครับรอครับรอสวัสดีครับ